สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ ได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตร การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ระบบไฟฟ้าจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 20 คน ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และผู้สนใจที่สามารถต่อยอดการประกอบกิจการรายย่อย โดยบูรณาการงบประมาณร่วมกัน การฝึกอบรมหลักสูตร การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ระบบไฟฟ้า ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะและส่งเสริมการประกอบอาชีพ ร่วมกับธนาคารออมสิน ดำเนินการระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน พุทธศักราช 2568 มีผู้ให้ความสนใจสมัครเข้ารับการฝึกอบรม และผ่านการฝึกอบรม รวมจำนวนทั้งสิ้น 44 คน หลังจากดำเนินการฝึกอบรมเสร็จสิ้น มีผู้ผ่านการฝึกอบรม แจ้งความประสงค์ต่อธนาคารออมสิน เพื่อขอรับทุนประเดิม ใช้เป็นทุนในการตั้งต้นประกอบอาชีพ ภายในวงเงิน 5,000 บาท จำนวน 7 คน
สวัสดีครับผมชื่อนายพีรพัฒน์คงไทย จบมาจาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับฝึกอบรมมาอาทิตย์หนึ่งครับก็เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า เช็คระบบไฟฟ้าต่างๆครับ การใช้พวก มิเตอร์ครับอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ แรงถ่วงล้อหลัง แรงแม่เหล็กครับนะครับเพราะว่า สมัยนี้รถน้ำมันไม่มีครับมีแต่รถไฟฟ้าครับ มันก็ มีประโยชน์เลยครับเพราะว่า รู้จักการแบบ วัดแบตวัดอะไรดูแบตว่าเสียไหมอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากให้ มีการอบรมแบบนี้บ่อยๆครับมันก็ ดีเหมือนกันครับได้เรียนรู้กัน ต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายคินชาเนต ชื่อเล่นชื่อม่อนครับผม ปัจจุบันประกอบอาชีพ ร้านซ่อมจักรยานและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับผม ซึ่ง ได้เรียนจบมาจากพัฒนาฝีมือแรงงานได้เรียนรู้มากเลยครับ หลายอย่างไม่ว่าแบตเตอรี่ล้อมอเตอร์ครับผมแล้วก็วงจรไฟฟ้าในรถไฟฟ้าในรถจักรยานรถไฟฟ้าครับผมมีประโยชน์มากเลยครับผมแล้วก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ตามที่ต้องการครับผมอยากจะฝากว่า อยากให้มีโครงการนี้มาเรื่อยๆครับแล้วอยากให้โครงการได้เข้าถึงบุคคลทั่วไปหรือว่าคนที่อยากประกอบอาชีพที่ไม่มีอาชีพครับ ขอขอบคุณ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ได้อบรมมอบความรู้ให้ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ได้สนับสนุน เงินทุน ให้กับผมทางร้านแล้วก็ผมด้วยครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้า ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนรู้เทคโนโลยีแห่งอนาคต กับหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ อนาคตยานยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่นี่แล้ว